ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mark Record นะครับผม วันนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Fukuoka แล้วก็อยู่ที่สถานีฮากาตะ Station นะครับผม เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้นะครับฝนมันตกทั้งวันเลยนะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นนี้เลย เรานะครับบังเอิญเลื่อนไปเจอณเดชน์ คุกิมิยะนะครับเขามากินขนมปังที่ใต้สถานีฮากาตะเนาะ และเราก็เลยจะไปกินกัน ซึ่งร้านที่ว่าก็คือร้านนี้เลยครับ เรียกว่าเป็นการสนองหม่ามี้แล้วกันนะฮะ ตามรอยณเดชน์ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราข้ามมาดูเลยครับว่าร้านขนมปังนี้มีดีอะไรนะครับทำไมถึงระดับณเดชน์ คุกิมิยะถึงมาต่อแถวกินกันนะครับผมไป เปียกหมดแล้ว
พอเข้ามาในร้านนะครับก็หยิบถาดหนึ่งใบได้เลยคล้ายๆร้านโดนัทบ้านเราเนี่ยแหละแล้วก็เดินไปตามลายนะครับอยากกินชิ้นไหนชอบชิ้นไหนก็หยิบโลดเลยครับ หน้าตาขนมปังเขาจะดู create ดูสร้างสรรค์ดีครับเรียกได้ว่าหลายๆตัวเนี่ยผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะถ้าไม่ติดว่ามากันแค่3คนนะอยากจะลองทุกตัวเลย
อันนี้กินแทนข้าวเย็นเลยใช่ไหมหมามี
ได้ข้าวเย็นแล้ว
<laughs> เยอะจัดเลยอ่ะ มีให้เลือกเยอะมาก ใช่ไหมคะ
<laughs> มีทั้งแบบคาวแบบหวานด้วย
อ่า
พอถึงคิวจ่ายเงินก็จ่ายเงินกับเครื่องอัตโนมัติได้เลยครับ
ไหนมา
เจเดนและก็ได้มาแล้วนะครับ ขนมปังร้านที่ณเดชน์ คุกิมิยะมากินนะครับผม ชื่อร้านอ่านว่าอะไรอะ Dacomecca ปะ Dacomecca น่าจะใช่นะ ประมาณนั้นแหละ เป็นรูปสัญลักษณ์เป็นรูปช้างเล่นฟุตบอลนะครับผม แต่ว่าที่ร้านเนี่ยเขาไม่รับบัตรเครดิตนะครับ cash only เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีที่นั่งทานด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาที่นั่งทานก่อนนะครับผม แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆอาจจะต้องกลับไปรีวิวที่ที่พักเนาะ แล้วก็เมื่อกี้เราซื้อนะครับผม หมดไป 1,014 เยน แต่บวกยังไงก็รู้สึกว่าเราซื้อมากกว่านี้ก็เลยดูอ๋อมันมีลด 50% ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเวลาเรามาช่วงเย็นหรือเปล่าตอนนี้เรามา 5:38 นะครับผมช่วงเย็นแล้วยังไงใครมาก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้ามาตอนเย็นก็ลองดูว่ามันลด 50% แบบพวกเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลุยฝนไปหาที่นั่งกินกันก่อนดีกว่าครับผม
จริงๆ แล้วที่ร้านมีส่วนของ Cafe and Restaurant ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากเรามาเย็นแล้ว โซนนี้ก็เลยปิดไปแล้วครับ Mark Record
และตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขอขึ้นมารีวิวที่ชั้น2แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวชั้น1เดี๋ยวให้หม่ามีกับน้องไมอาทานนมก่อนนะครับผม ไปชั้น2กันเสียงมันก้องๆนิดนึงปะจริงๆจะเรียกชั้น2ก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันเป็นชั้นลอยที่ขึ้นมาจากชั้น1ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามารีวิว Dacomecca กันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวที่น่าจะเป็นของคาวก่อนละกันนะครับ เหมือนจะเป็นเบอร์เกอร์นะ เขาอัดแน่นผักแล้วก็เบคอนชิ้นโตเบ้อเริ่มมาเลยนะครับตัวนี้ ตัวกะหล่ำเนี่ยครับยังมีความกรอบอยู่นะแต่ขนมปังเนี่ยมันน่าจะทำไว้นานแล้วนะครับมันก็เลยเหนียวเหนียวอ่ะเหมือนขนมปังฝรั่งเศสอะไรแบบเนี้ยส่วนตัวกะหล่ำที่เขาผัดคั่วมันเนี่ยจะออกรสเค็มๆหอมดีนะครับหอมกลิ่นกระทะดีส่วนเบคอนก็ชิ้นโตดีครับผมแต่ถ้ากินร้อนๆน่าจะเด็ดกว่านี้นะครับต่อมาเป็นตัวนี้เลยเป็นขนมปังหนาๆอย่างนี้ครับแล้วก็ top ด้วยไข่ครับแล้วก็มีแฮมหรือเบคอน ตัวนี้ขนมปังหอมมากเลยครับแล้วก็นุ่มด้วยนะขนาดมันเย็นแล้วเนี่ยยังนุ่มอยู่เลยแล้วก็ตัวไข่เนี่ยไม่ได้สุกเกินไปครับกำลังดีเลยส่วนเบคอนก็หอมๆดีครับเขา grill มาแบบหอมกลิ่นแบบไม่ไหม้นิดนึงอร่อยอร่อย ต่อมานะครับเป็นขนมปังคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกับตัวเมื่อกี้หรือเปล่าแล้วก็ top ด้วยชีสแล้วก็ burn ไฟมานะครับ ข้างในมันมีครีมด้วยครับ หอมนมมาก ไม่ใช่ครีมมันคือชีส ชีสเขาหนามากตัวนี้หอมมากมากเลยครับผมโอ้อร่อยอร่อยตัวนี้อร่อย โอ้ลืมดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งมีเบคอนด้วยครับผม อ้วนแน่ๆตัวนี้ ชีสเยอะมากหม่ามี้ต้องชอบแน่ๆ
เหลือไว้ให้ด้วย
<laughs> เสียงมาแล้วเดี๋ยวเรามาเป็นของหวานกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นตัวเลมอนนี่เลย หน้าตามันน่ารักนะเท่าที่ผมไปอ่านรีวิวมาเห็นเขาบอกว่าร้านนี้ดังมาจากใน IG นะครับผมผู้หญิงส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบกันนะครับเพราะว่าเอามาถ่ายรูปสวยดีนะครับ กิ๊ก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  เนื้อมันจะแน่นๆหน่อยครับผมแล้วก็ top ด้วยตัวน้ำตาลแล้วก็เป็นเลมอนด้านบนเปรี้ยวๆอร่อยดีนะตัวเลมอนเนี่ยตัดเปรี้ยวได้ดีมากๆเลยหอมเลยแหละต่อมา นี่เลย กลิ่นมันจะกริวๆหน่อยครับเขาเรียกว่าอะไรนะมามิคานาเล่เหรอมามิ
น่าใช่นะ
ด้านในมันจะแบบ texture นุ่มๆนะครับส่วนด้านนอกก็จะกรอบๆนะครับก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ชอบเท่าไหร่ <laughs> นี่ตัวนี้สวยสุดเลยครับ นี่เป็นเปลือกหอยอย่างนี้เลยนะครับผมมามีสีเขียวๆนี่คือพิตาชิโอปะ
พิตาชิโอ
ว้าวพิตาชิโอนะครับ
เป็น white choc กับพิตาชิโอ
อ๋อด้านบนสีขาวคือ white choc ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเนื้อขนมปังนะครับผม หอมนะ ตัวช็อกโกแลตก็หวานกำลังดีนะครับแล้วก็หอมตัวพิตาชิโอ อร่อยดีครับ โดยรวมนะครับส่วนตัวผมแนะนำเป็นตัว นี้เลยอร่อยสุดๆเลย นี่เลยครับที่มีชีสอยู่ด้านบนด้านล่างเป็นเบคอนนะครับเรียกชื่อเมนูไม่ถูกเหมือนกันนะลองดูหน้าตาประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครมาซื้อนะครับสุดท้ายนะครับมีแถมนิดนึงนะครับเป็นตัวนี่เลย จาก Family Mart นะครับตัวช่วงนี้เหมือนเขามีเทศกาลชาเขียวอะไรสักอย่างของ Family นะครับถ้ามีสติกเกอร์สีแดงๆเงี้ยแปลว่าของใหม่นะไม่ใช่ลดราคานะครับผมเป็น item ใหม่ของร้านเขานะครับมัทฉะเทอรินช็อกโกแลตแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นมัทฉะทีรามิสุนะครับผมเป็นชั้นๆอย่างนี้อ๋อน่ากินมากจริงๆเขามีอีกหลายตัวมากเลยนะเท่าที่ผมเดินไปดูใน Family นะครับพวก item ชาเขียวช่วงนี้เหมือนเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างไม่รู้อะสำหรับตัวแรกนะครับผมมัทฉะเทอรินช็อกโกแลต โอเค ก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละช็อกโกแลตที่ไม่ได้แข็งมากแต่มีเนื้อใกล้เคียงกับมูสแล้วก็มีกลิ่นมัทฉะชาเขียวแรงเลยครับออกไปทางเข้มข้นเลยนะครับอร่อยดีนะใครที่ชอบมัทฉะชาเขียวกลิ่นแบบแรงๆแล้วอยากกินช็อกโกแลตด้วยอันนี้ตอบโจทย์เลย เจ้มจนเจ้มจนไม่แพงด้วยนะตัวนี้แค่298 เยนรวม VAT นะครับ จะเป็นเนื้อแบบมูสๆอย่างนี้เลยนะครับครีมครีม เนื้อจะนุ่มละมุนเลยนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นชั้นของทีรามิสุนะครับ มันหอมชาเขียวมากเลยอ่ะ ใครเป็นชาเขียว lover นี่เมษายนนะครับมาเลย อร่อยจริงแต่มีอีกหลายตัวเลยนะก็มาลองกันดูแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีไปถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ Family Mart นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวร้านขนมปังที่ณเดชน์ คุกิมิยะมากินเมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับผม vlog หน้าจะไปไหนไปทำอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่าอยากให้เราไปทำอะไรเดี๋ยวเจอกัน vlog ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปกินที่เหลือกับหม่ามี้กับน้องไมอาก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ